เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่บอลอมอนบอลนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' ก,กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับมอสนี้เป็นมอสเฮ้ยทำไมหน้าเกิร์ลเฟยเป็นอย่างงี้วะเ,เป็นมอสที่เขาเรียกว่าค่อนข้างเป็นหนึ่งในมอสสุดหลอนเลยนะครับสลับมอสนี้มีชื่อว่า The Blue Balls Incident นะฮะหรือเหตุการณ์ไข่ฟ้านะครับ เนือเรื่องที่ผู้พัฒน,นาเขาใส่ไว้นะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ Blue b a l l s มูลน,นิธิกักกันโทรเพิ่งตรวจจับโทรที่โลกของคุณได้นะครับคุณจะต้องหยุดโทรไว้ก่อนที่จะเกิดเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นนะสำหรับเนื้อเรื่องเรื่องเราเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะสำหรับม็อดนี้นะครับเขาบอกว่ามีคําเตือนนะฮะอาจจะมีแสงแฟลชหรืออาจจะมีภาพอะไรที่ทําให้มึนงงนะครับขอเตือนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่พลอมอนบอลด้วยนะฮะสำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับแล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับผมมา Let's go เอเฮ้ยเอ้ยมีอะไรอย่างงี้ด้วยโอ้ยขนลุกเออาคาเตือนนะฮะเอ้ คูนกำลังเข้าสู่ระบบ TCF นะฮะไม่รู้คืออะไรโปรดดำเนินการด้วยความระมัดระวังนะครับโอ้โหเฮ้ยเข้าใจทำว่ะเดี๋ยวขอลองเข้าออ,อปชันกันนะมีอะไรให้เปลี่ยนมั้งมีเกมเพลย์สไตล์นะฮะแล้วก็อัพสโเนดาวน์สโลนะครับพี่ถนัดแบบดาวนะเดี๋ยวพี่เลือกแบบดาวนะครับเราเข้าสู่เคสสนะฮะเป็นโทรคเคส0์ศูนนะครับ ทำได้ดีมากเลยเนี่ยเฮ้ยมีโนต้ตด้วยอันนี้ก็ตามที่พี่พูดเมื่อกี้นะครับก็คือโทรสถานที่กับกันโทรขอให้คุณได้เข้าช่วยเหลือนะฮะตอนนี้ได้พบโทรเนี่ยกำลังเดินทางอยู่ในโลกของคุณนะครับตอนนี้การทุกคามเลเวลยังอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่ว่าเราก็ต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังนะฮะไมโครโฟนที่สร้างด้วยปโปรตีนแอนตี้โทรนะฮะจะถูกส่งมาให้ใช้งานนะครับ โปรตีนแอนตี้โทรคิดได้ไงวะเนี่ยมาแล้วฉันจำได้เมื่อฉันตื่นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดูมึนมมัวไปหมดเลยเอ้ยหน้าตาน้ากลัวมากเลยเสียงเหล่านั้นมันคือเสียงอะไรกันนะไม่นะเสียงเหล่านั้นมันช่างแย่จริงๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจหรือในความคิดของฉันเนี่ยมันมาจากช่วงเวลาที่นานมาแล้วในช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขแต่มีอะไรเกิดขึ้นกันหรอแล้วก็ทำไมละ่ะเพียงแค่ทำไมละ่ะเมื่อฉันตื่นขึ้นมาฉันรู้สึกเศร้าเศร้ามากๆแล้วก็โดดเดี่ยวมากเลย ไม่มีใครคอยปลอบโยนฉันเนี่ยแล้วก็ฉันเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ว่ามีมบางสิ่งบางอย่างในที่ฉันรู้สึกแน่ใจนั่นก็คือฉันต้องตามหาเขาโอ้ oh, oh, เพื่อนรักของฉันฉันทำอะไรลงไปงั้นเหรอ <Why? S 2> ทำไม <Just> ล่ะเพียงแค่ทำไมอะ เสียงบี๊บนะฮะปี๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะอะไรอ่ะเฮ้ยบอยเฟรนด์ปี๊บปี๊บเอ้ยมีภาพอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะเออเฮ้ยตัวละครนี่คือโทรเหรอเอ้ยเป็นโทรอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็ิร์ลเฟรนด์อยู่บนถังขยะนะครับ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนพวกกองขยะเลยเนาะเกอร์เฟรนรอบนี้ไม่ได้นั่งบนลำโพงนะฮะแต่ถือลำโพองอยู่นะครับลำโพงขนาดเล็กเอ้ยมีชี้หน้าด้วยตัวอะไรอะ่ะตัวอะไระตัวอะไรก็แอบหล่นหลนแอบแปกแปลเลยเนีย่ยมดนี้เออ เออมาเลยทโทรเออเอเอก็แปลกๆดีเนาะเออ เอ้ยหน้าตาตลกตลกหน้าตาเศร้ามากเลยเนอะโทรตัวนี้เสียงเพลงแบบโอเคนะนะฮะใช้ได้เลย <c oughs> <c oughs> เสียง <c oughs> What is I is I is I เอออเาละเพิ่นๆนะครับไปด้วยกันเลยหนึ่งในมดที่หล่อนที่สุดนะฮะโอ้ยจอสั่นจอสั่นเอ๊ เกิดอะไรขึ้นเอ้ยรัวๆมาแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่ทำไมพวกนายสองคนไม่ออกไปจากที่นี่แล้วก็ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวฮปปีบโอเคฉันเหนื่อยแล้วนะถ้าเกิดพวกนายสองคนไม่ยอมออกไปจากที่นี่ฉันจะบังคับให้นายออกไป <c oughs> จุดๆๆ สงสารทโทรโดนบอยเฟนกวนประสาทเอ๊ะเอ๊ะนี่ก็มาที่เพลงที่สองกันนะฮะเอ้ยเกิร์เฟนเหมือนใส่ตุ้มหูรูปหัวใจเลยหน้ากเกิร์เฟนตลกเดือด <laughs> เอ๊ะ เอ้ยถือขวานด้วยตาแดงเชียร์เอ้ยก่อนน้นนี้เขาถือป่ะหรอือพี่ไม่ได้สังเกตเออยเอ้ย,อย,อยมาเลยเอ้ยมีซูมเข้ามาด้วยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เออมันดีมันดีนดเป็นมอดสุดหล่อนแล้วก็ทําใช้ได้เลยนะเพงก็มันดีโทรี่แบบจะจําหัวบอยเฟนอยู่นะเกอรเฟนเหมือนเดิมนะไม่เคยเกรงกลัวอะไรทั้งนั้นชิวๆไปโทรลอลงมบบม้อทำไมไม่มีใครกลัวเราเลยวะ ไมเด็กๆพวกนี้มาดูชิลเหลือเกินหน้าตานี่ยังหล่อนเลยนะเอยเอา่ะปล่อยขวานลงพื้นนะฮะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเาจทำแอบหลอนนะเนี่ยเอาะเออคิดไดงไงวะ ฉันพยายามที่จะมีเหตุผลเนะฉันพยายามที่จะไล่พวกเขาแบบไปอย่างสงบสงบ,สงบนะแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็ไร้ไร้ค่าไร้ประโยชน์จริงๆฮนายได้สิ่งที่นายต้องการแล้วนี่ฮะเจ้าเด็กไข่ฟ้าอย่ามาเสียใจซะละตอนนี้น่ะ Let's do a little trolling uh, <laughs> เหมือนเดิมเลยนะโทรเป็นประโยคเด็ดของเขานะเอ้ยแม่เรามา trolling กันเถอะเบ๊บเอาว่ะเอ้ย <laughs> หมุนแลกแบดไปเลยมองไม่ทันเอ้ยยังโหด ลูกสอนถือว่าเร็วมากๆเลยนะต้องตั้งสติด,ดีๆเลยแต่ถือว่าโจรตัวนี้หลอนขึ้นเยอะเลยนะอัปเกรดขึ้นมาแล้วเฮ้ย <c oughs> ท่าโพส <c oughs> ท่าโพสตอนกดซ้ายโครแฮเลย เอ้ยมันมันมัน,มนชอบเกอเร์เฟนทำหน้าตาหลอนนี่ไง เออได้อยู่ได้อยู่เห็นป่ะก็เฟนทำหน้าตาแบบกลัวด้วยนะช็อกๆ็อกอะเฮ้ยลูกศรแบบจางๆนะเออมาดิครับเออเฮ้ยทำไมเราโดนดันนะ่ะ เอ้ยโทรมันแอบดันเรามาเมื่อกี้อย่างหลอนเลยอาศัยความมืดเหรอเมื่อกี้เออมาเลยเจ้าโทรโทรเฟสเออ เออคมเออมาดิครับ เพลินๆลเพลิน,น,น,นหน้าตาของโทรเละขึ้นเรื่อยๆแล้วเออเออเริ่มมึนหัวนะค่อนข้างใสยเยอะอยู่นี่นเนี่ย ม่น่เขามีเตือนตอนแรกนะฮะอา้ากลับไปเป็นร่างแรกอะ่ะ <Hey. S 3> This is all my fault. I did all those terrible things to h e m

เพลงถือว่าทำดีนะฮะชอบนะเอ้ยเราทำการส่งวิญญาณโทรไปแล้วนะครับส่งไปอยู่กับกาเซโล่เลยเอ้ยนึกถึงกาเซโล่เลย,เยจริง Thank you ขอบคุณนะ boyfriend เอ้ยถือว่าทำดีมากๆเลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะมอดนี้นะออขอบคุณนะฮะ special dance กระบอกนะครับโดย j i p o Lee Backho นะครับอียดวิทยาการ r e b o n นะฮะ โยโตเลเลสกายบันบัสคลาวคิวยูเป็นอีกหนึ่งม็อดที่ได้รับคำแนะนำค่อนข้างเยอะนะฮะโซลิโก้จาก LOL นะฮะแล้วก็ตัวเรานะครับเขาบอกว่าแอนยูแล้วก็คุณขอบคุณสำหรับการเล่นม็อดอะไรประมาณนั้นนะคุณ t h i n ท t ต s h o โชย u ฉันมีบางสิ่งบางอยา่างอยากจะโชว์คุณนะกด Enter เพื่อคอน t ิ n น e ครับโค้ดเนม just a little trolling ก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เขาเอามาเขียนนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดน้องๆอ,อยากให้พี่แปลก็คอมเมนต์บอกมานะฮะเดี๋ยวจะแปลให้ในคอมเมนต์แทนนะฮะเพราะว่ามันยาวเกิน The Smiler l The Happy Cloud อ๋อนี่ไงแล้วก็โค้ดเนม Trollface ทำเป็น Access Denied เลยนะ ข้อมูลลับสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับเอาล่ะทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับมอสบลูบอลอินสแตนต์นะฮะเหตุการณ์ของไข่ฟ้านะครับชื่อตลกดีนะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่โพลน้ำม่อนบอลนะฮะขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันที่คลิปหน้านะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ